สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel สุดท้ายครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นก่อนเกมนะครับ เรามาจับจุดสำคัญกัน เราก็ฟันธงกันด้วยสำหรับเกมกลางสัปดาห์ซึ่งเป็น match week ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ มีกลิ่นแห่งความพลิกล็อกช็อค week นี้หรือไม่ จะเป็นคู่ไหน คู่หงส์คู่เรือที่เจอกับไก่ หรือจะเป็นปืนที่ไปเยือนฟอเรสต์แมนยูจะโดนคาบ้านหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปจับกระแส football ต่างประเทศทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เพจก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่คู่แรกครับ สนามของสเปอร์ สเปอร์เจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคู่ที่น่าจะสนุกนะครับ เพราะว่าสองทีมนี้ถอยหลังไม่เป็น เล่นเกมรับกันไม่ได้นะครับ ถอยหลังแล้วหกล้มทันทีนะครับ นี่จะเป็นการวัดกันระหว่าง ขุมกำลังเชิงรุกที่ยังคงมองว่า พอฟัดพอเหวี่ยง คุณภาพใกล้เคียงกันมากนะครับ สเปอร์ตอนนี้ดูร้อนแรงมากขึ้น ดูจะกำลังเข้าขากันดีทีเดียวนะครับ มาติสเตล ซนฮึงมิน เบรนจอห์นสันกลับมาแล้วทำให้ดูบูบบ้าหวือหวากันมากขึ้นเลย แดนกลางก็มีเจ้าหนูเบิกวาว โอ้โห วิ่งเป็นม้าเลย แล้วก็มีเบนชันกู แล้วก็เดยันคูลูเซฟสกี้นะครับ คู่เซนเตอร์เหมือนเดิม นำโดยดานโซ ซ้ายเป็นเชสเปน ขวาคือปอโร ส่วนตัวรุกของแมนซิตี้เกมนี้ ไม่มีอลินบรอฟทาเลนก็คงต้องใช้โอมามามุช ตรงกลางเป็นโฟเดน ซ้ายเป็นโดกู และซาวินโย ถ้าเป็นชุดนี้มีความสดนะครับ เควินเดอบรอยไม่ไหว เพิ่งใส่เต็มสูบไปในเกมที่แพ้กับทางลิเวอร์พูล ส่วนคู่มิดฟิลด์คือโควาซิชกับนิโกกอนซาเลสนะครับ เกมนัดนี้สื่ออังกฤษบอกว่าให้จับตาในการเล่นเกมรุกของทั้งสองฝั่ง น่าจะเป็นการวัดเหลี่ยมในเรื่องของความคม ความเด็ดขาด ใครมีมากกว่ากัน แล้วใช้โอกาสไม่เปลือง ทีมทีมนั้น จะ ได้รับโอกาสในการเป็นผู้ชนะ ในครั้งนี้นะครับ แต่เกมรับเนี่ย ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก เพียงแต่ว่าเกมรับหลังๆมารู้สึกได้นะครับว่าซิตี้ดูเปราะบางเหลือเกิน ยังรักษาพื้นที่กันไม่ดี ยังขาดความเข้มข้นในเกมรับ ส่วนสเปอร์ดูดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่ก็ต้องมาดูในเกมนัดนี้ด้วยว่าพวกเขาจะ รับมือกับตัวรุกของทางซิตี้อย่างไรนะครับเกมนัดนี้สื่อกิจบอกว่าถ้ามองถึงภาพรวมแล้วนะครับยังมองเป็นฝั่งของสเปอร์ที่จะมีทิศทางบวกมากกว่าทางฝั่งของซิตี้คือสเปอร์เนี่ยต้องการที่จะดีดตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่มันดีที่สุดแล้วตัวรุกตอนนี้ดูจะเข้าขารู้อกรู้ใจในขณะที่ซิตี้ฟอร์มแผ่วไปนิดนึงนะครับแล้วก็เกมรับในแกว่งเป็นลูกตุ้มนาฬิกาแล้วหลังๆมาเนี่ยนอกบ้านก็ไม่ค่อยดีด้วยแพ้ถึงสามจากสี่เกมหลังสุดดังนั้นสื่อกิจบอกว่าถ้ามองถึงโอกาสโอเคโอกาสมันอาจจะใกล้เคียงกันแต่พวกเขากัดฟันอยู่ฝั่งสเปอร์ว่าสเปอร์อย่างน้อยๆจะไม่แพ้ต่อซิตี้นะครับแฟนสเปอร์ว่าไงแฟนซิตี้ว่าไงส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับทีนี้ไปดูคู่ที่สองในค่ำคืนวันพุธกัน คู่ที่สองนะครับที่ แมนยูเปิดบ้านรับมืออิปสวิชนะครับ คู่นี้สื่อกิจบอกว่าเฮ้ยโรเบนอโมริมคุณกล้าเปลี่ยนไหมอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องส่งมันเล่น ซึ่งสื่ออังกฤษหมายถึง รัสมุสฮอยลุนนะครับฮอยลุนณเวลานี้บอกเลยว่าเป็นกองหน้าปืนฝืดเหลือเกินแฟนผีนี่แบบส่ายหัวเลยฮะเพราะว่าพอลงเล่นแล้วมันชัดมากว่าฮอยลุนคลาสยังไม่ถึงยังไม่ใช่กองหน้าที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ ซีซั่นนี้ฮอยลุนสอยประตูได้เพียงเจ็ดนะครับจากทุกรายการ และมีเพียงแค่สองประตูเท่านั้นที่เกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีก และมันชัดเจนมากว่าหลังๆเนี่ยอโมริมก็ไม่ค่อยจะเชื่อใจเท่าไหร่ เพราะนับตั้งแต่ที่อโมริมนั่งเก้าอี้กุนซือตัวนี้ฮอยลุนเนี่ยอยู่ครบเก้าสิบนาทีเพียงแค่ห้าเกม และถูกเปลี่ยนตัวออกถึงสิบครั้ง ดังนั้นนี่คือ ตัวชี้วัดเลยว่า รัสมุสฮอยลุนอนาคตเริ่มไม่แน่นอนเกมนัดนี้เขาอาจจะไม่ได้ถูกส่งลงเล่นบางทีอโมริมบอกว่า กูต้องปล่อยให้เด็กสำรองได้โชว์บ้างว่ะ ซึ่งแข้งทีมชาติเดนมาร์กวัยยี่สิบสองปีอาจจะถูกแทนที่โดยชิดูโอบี ชิดูโอบีอาจจะมีวัยเพียงแค่สิบเจ็ด ยังละอ่อนนัก ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกยังน้อยแต่บางทีสถานการณ์ได้สร้างวีรบุรุษนะครับ ชิดูโอบีอาจจะทำได้ดีกว่าฮอยลุนก็ได้นะครับเมื่อเขาได้รับโอกาสแบบเต็มๆเดี๋ยวต้องมาดูการตัดสินใจของทางอโมริมนะว่าเขาจะ เลือกใครยืนกองหน้าตัวเป้า นอกนั้นจะเป็นตัวเดิมๆหลังสามเหมือนเดิมกลางสี่เหมือนเดิมตัวรุกสองเหมือนเดิม ตัวรุกก็จะเป็นเซิร์กซี่กับทางกานาโชและตรงกลางก็จะเป็นอูกาเต้ กับบรูโน่แฟร์นันส์โดย drop เอากาซิมิโร่นั่งอยู่ข้างสนาม เกมนี้สื่ออังกฤษมองว่ายังไงอ่ะอย่างน้อยๆการไม่แพ้เอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คน่าจะ ทำให้ทีมมั่นใจขึ้นโดนนำก่อน สองศูนย์ และตามตีเสมอได้ สองสอง และได้เล่นในบ้านด้วยต่อหน้ากองเชียร์ตัวเอง ต้องดีตัวเองให้มัน ไม่อยู่ต่ำไปกว่าอันดับสิบห้า เกมนัดนี้คือโอกาสอันดี ในการที่จะได้ขยี้อิปสวิชทาวน์ซึ่งม้าขาว อิปสวิชเนี่ยโอ้กำลังหัวตกเลยชนะใครไม่เป็นประมาณเจ็ดเกมนั่นแหละฮะเกมล่าสุดก็โดนสเปอร์สอยมาถึงสี่ประตูต่อหนึ่งถ้าเกมนัดนี้นะครับปีศาจแดงยังทำไม่ได้นะฮะ พิจารณาตัวเองได้เลยครับอโมริมคุณจะโดนแขวนทันทีนะครับนี่คือโอกาสแล้วโอกาสทองฝั่งเพชรด้วยนี่จะเป็นเกมที่แฟนผีได้ happy กันบ้างนะครับเฮกันเสียงดังบ้าง แฟนผีคุณคิดว่าทีมรักของคุณทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแต่สื่อกิจบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ปัญหาหรอกผีแดงเนี่ยได้เล่นในบ้านคุณภาพดูดีกว่าอโมริมน่าจะเก็บข้อผิดพลาดต่างๆที่ผ่านมาแล้วก็นำมาปรับใช้ในเกมนัดนี้ประกอบกับกองหลังของอิปสวิชเนี่ยก็เสียประตูกันง่ายๆด้วยนะครับถ้าคุณปิดการขึ้นเกมของเวลาผู้เล่นริมเส้นของอิปสวิชแล้วก็บล็อกทุกเส้นทางของเลียมดีแลบคุณก็ชนะแล้ว ซึ่งผมเองก็มองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสแล้วนะแมนยูเกมรับวินัยหน่อยนะเล่นกันเข้มข้นหน่อยมีสมาธิหน่อยแดนกลางคุณต้องขยันขันแข็งหน่อยและตัวรุกเนี่ยเปิดบอลไปข้างหน้า สนับสนุนให้เต็มที่กับกองหน้าตัวเป้าที่คุณมีอยู่แล้วคุณต้องจบสกอร์ให้คม นะครับถ้าคุณจบสกอร์ได้คม มีโอกาสปุ๊บคุณทำได้เลยเหมือนในเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยคุณก็มีโอกาสได้สามคะแนนนะครับส่วนกิจบอกว่าสามประตูต่อหนึ่ง ทีนี้มาดูคู่รองสุดท้าย อาร์เซนอลไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ นอนไปเยือนฟอเรสต์โอ้โหเกมนี้โคตรมีความหมาย สามแต้มสถานเดียวหลุดจากนี้ไม่ได้นะครับคืออาร์เซนอลตอนนี้โปรแกรมการแข่งขันที่เหลือ ต้องชนะทุกเกม เสมอไม่ได้จริงๆแพ้นี่บอกเลยว่าช้อยปิดฉากอย่างเป็นทางการ และเกมนัดนี้มันยากยากตรงที่ว่าคุณไปเยือนและไปเยือนใครนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ อาจจะแพ้นิวคาสเซิลมาแต่ฟอร์มครึ่งเวลาหลังของฟอเรสต์นั้นดูดีมากนะฮะฟอเรสต์ยังเป็นทีมแสบอยู่อาจจะมีช่วงแบบเฮ้ยช่วงหลุดนะแต่พวกเขากลับมาได้เหมือนจะหลับแต่กลับมานะฮะ แต่มันไม่เพียงพอมันสายเกินไปก็เลยแพ้ให้กับนิวคาสเซิลแบบสุดมันแต่ฟอร์มการเล่นในบ้านของฟอเรสต์เนี่ยโคตรดีโคตรเอาโคตรเจ๋งหกเกมหลังสุดไม่แพ้และชนะถึงห้าเกมนะครับแล้วพวกเขา จะต้องฮึดกลับมาให้ได้เพราะว่ายังอยู่ในโซนเขาว่าโซนทำเลทองเลยยังอยู่ในพื้นที่ top four เกมนี้ก็คือสำคัญสำหรับทาง Forest เช่นกันดังนั้นอาร์เซนอลเจองานหนักแน่กลัวว่าพวกเขาจะแพ้ภัยตัวเองครับตอนนี้กดดันครับ สมาธิคุณต้องนิ่งต้องแน่วแน่ mindset คุณต้องดีคุณต้องอย่ายอมแพ้อย่าย่อท้อคุณเล่นไปตามเกมก่อน แต่มันน่าเสียดายตรงที่ว่าข้างหน้ามันดูเบา อย่างเกมล่าสุดเนี่ยที่คุณแพ้เวสต์แฮม คุณสร้างโอกาสได้จริงนะครับแต่มันเป็นโอกาสที่ค่อนข้างน้อยแล้วเราไปถึง จังหวะส่องตรงกรอบเนี่ยไม่ดีเลย การใช้เมริโน่ยังไม่ได้ตอบโจทย์นะครับผมบอกแล้วว่ามันต้องเป็นกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติเพราะว่าเมริโน่อยู่หรือจะเป็นใครก็ตามทีก็ไม่สามารถกดดันเวสต์แฮมได้เลยในเกมนัดดังกล่าวที่แพ้ ศูนย์หนึ่ง จบครึ่งแรกในเกมนัดนั้นยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียวจากผู้เล่นกองหลังอย่างคาลาฟิออรีรวมถึงตลอดทั้งเกม ยี่สิบ ครั้งที่มีโอกาสยิงตรงกรอบแค่สองครั้งส่วนจะเอาในลูก set piece set play ที่เคยเป็นตัวทีเด็ดบอกเลยครับ football อังกฤษเนี่ยมันจับทางได้ง่ายมันศึกษามันอาศัยเวลาในการปรับจูนแป๊บเดียวดังนั้นตอนนี้ทุกทีมเนี่ยจับทางได้หมดแล้วดังนั้นคุณต้องมีลูกพิเศษแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลถ้าอยากจะเอาชนะ Nottingham Forest ของ นูโน่ เอสโปรซันโต สื่ออังกฤษบอกว่าคู่นี้จะเป็นคู่ที่มีกลิ่นของความพลิกล็อก อาร์เซนอลอาจจะไม่ชนะในเกมนัดนี้ นะครับเกมรับยังคงดูดีโอเคไม่เถียงแดนกลางใช้ได้แต่ข้างหน้ามันทื่อตัวรุกมันหายไปเยอะ ตัว support ไม่เพียงพอต่อให้ใช้เมริโน่ต่อให้ใช้ใครก็ตามทีคือมันเบาเกินไปแตกต่างกันกับทาง Forest เนี่ยตัวเจ็บตัวทีเด็ดยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว football ของ Forest เนี่ยคือแบบเล่นยาก ถ้าพวกเขาเล่นเกมรับดีๆ football direct จังหวะสวนๆสวยๆเนี่ยโอ้โห สนุกแน่เกมนัดนี้อาร์เซนอลอาจจะไม่ชนะนะครับ ดีไม่ดีถึงขั้นแพ้ด้วยซ้ำในมุมมองของทางสื่ออังกฤษนะประมาณว่าสร้างโอกาสได้แต่จบสกอร์กันไม่คมพอกินเวลาผ่านไปผ่านไป พวกเขาจะเริ่มหัวเสียกันเองหงุดหงิด เสียสมาธิ จนกระทั่งแพ้ภัยตัวเองอะไรประมาณนี้นี่คือมุมมองของสื่ออังกฤษนะครับไม่รู้ว่าแฟนปืนคิดยังไงกลัวจะพลิกล็อกไหมในเกมเจอกับทาง Nottingham Forest ครับอาทีนี้มาดูปิดท้ายกันนะครับที่สนาม Anfield ลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับมือสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ โอ้คู่นี้สนุกแน่นิวคาสเซิลเองก็ต้องการสามคะแนนเพื่อที่จะลุ้นพื้นที่ top four ให้ได้ในขณะที่ลิเวอร์พูลแน่นอนตอนนี้ คิดถึงอย่างเดียวคือทุกเกมต้องชนะไปเรื่อยๆจนกว่าแต้มมันจะขาด อีกสิบเอ็ดเกมชนะสักเก้าเพียงพอนะครับ ดังนั้นเกมนัดนี้เป้าหมายเดียวชนะนิวคาสเซิลให้ได้นะครับเกมนัดนี้น่าสนใจในการจัดทัพนะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งนะครับเล่นชุดเดิมทุกเกมไม่ได้ซ้ายอาจจะเป็นซิมิกาสนะครับตรงกลางจะมีการเปลี่ยนเอาโคดี้กักโปมาเล่นนะครับซาร่ายังเหมือนเดิมครับแข็งแรงดีไม่ต้องห่วงลงเล่นต่อไป คู่เซนเตอร์ชุดเดิมเทรนต์ประจำการด้านขวาเหมือนเดิมกราเฟนแบกก็ยึดตรงกลางได้เลยส่วนนิวคาสเซิลครับแน่นอนมีอีซักเป็นแกนนำนะครับแดนกลางพวกเขาก็สายบู๊สายลุยอยู่แล้วสาย fighter อยู่แล้วนะครับคู่นี้สนุกแน่วัดกันเลยในเรื่องของแท็กติกเอ็ดดี้ฮาวพร้อมสู้กับทางกุนซืออาร์เนอร์แต่อาร์เนอร์เนี่ยดูจะละเอียดนุ่มลึกสุขุมมากกว่ารอบคอบมากกว่าด้วยแล้วพวกเขารู้จะต้องทำอย่างไรในแต่ละเกมนะครับ เกมนัดเนี่ยทั้งสื่ออังกฤษกูรูและก็ผมเนี่ยก็มองว่าถ้าวัดกันตรงๆในเรื่องของความแน่นอน ต้องเทไปทางฝั่งของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะยิ่งเกมรับตอนนี้ดูดีแตกต่างกันกับทางนิวคาสเซิลเห็นได้ชัดเลยว่าเฮ้ยพวกเขาไม่นิ่งว่ะเฮ้ยพวกเขามีสั่นๆว่ะกับเกมกับฟอเรสต์แล้วถ้าเจอกับความเร็วความคล่องตัวของบรรดาตัวรุกเนี่ยแดนเบิร์นโดนเบิร์นแน่นอนนะครับดังนั้นเมื่อดูจากโอ้โหผู้เล่นของลิเวอร์พูลเฉียบกว่าฟอเรสต์ด้วยซ้ำในเกมวันนั้นมองแล้วไม่น่าพลาดนะครับสามแต้มน่าจะอยู่ในมือของลิเวอร์พูลไม่มีกลิ่นความพลิกล็อก บางทีซาร่าอาจจะยิงประตูต่อเนื่องนะครับหรือไม่ถ้าไม่ยิงก็จะเป็น คนที่มีส่วนร่วมกับทางอ้อมนะครับคือแอสซิสต์ให้กับเพื่อนประมาณนี้ สื่ออังกฤษฟันฉับเลยลิเวอร์พูลชนะแน่น่าจะเป็น สองศูนย์ หรือว่า สามหนึ่ง เพราะว่าคุณภาพดีกว่านะครับแข็งแกร่งกว่าและได้เล่นในบ้านด้วยนะฮะ มันไม่ได้เหมือนกับเกมที่ไปเยือนนิวคาสเซิลอันนั้นก็ต้องยอมเพราะว่านิวคาสเซิลเวลาเตะกับทีมใหญ่ ทำได้ดีมากนะครับแต่ในวันนี้น่าจะเป็นทีของ ลิเวอร์พูลนะครับ อ่ะโอเคนั่นคือทั้งหมดขอบคุณทุกคนด้วยเป็นการจับประเด็นก่อนเกมสำหรับกลางสัปดาห์ match week ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ